สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้หนุ่มเกษตรนะครับ พามาชมนอกเฮาเนาะ อันนี้ฝั่งทางนี้นะครับ จะเป็นเฮาใหม่ ฝั่งทางนู้นที่เห็นคนเดินนะครับผม เห็น นั้นก็จะเป็นโรงงานถั่วงอก นะครับ บริเวณรอบๆนะครับ รอบๆก็จะเป็นโรงงาน พวกรีไซเคิลประมาณเนี้ย ส่วนหนุ่มเกษตรก็จะเป็นบริเวณเนาะบริเวณในเฮา ข้างๆนี้ก็จะเป็นป่าเขานะครับผมเห็ดเยอะ เห็ดเยอะมาก หนุ่มเกษตรว่ากะว่าจะไปเก็บเห็ดมา กิน เหมือนกัน <laughs> เห็ดมันเยอะ เห็นพนักงานทางโรงงานถั่วงอกเขามาเก็บเห็ดถือว่าได้เยอะมาก วันนี้หนุ่มเกษตรพามาชมบรรยากาศเนาะ ในเฮาใหม่ในสวนที่เพิ่งทำเสร็จเนาะ นอกเหนือจาก เลี้ยงไม้หรือว่าดูแลพวกสายฟิโลหรือ ต้นไม้ หลากหลายชนิดแล้วนะครับผมหนุ่มเกษตรก็ยังมาดูแลพวก ขยายนะครับเพาะ ขยายพวกกล้วย แล้วก็พวก มะละกอนะครับ ไว้รองรับลูกค้านะครับถ้าเผื่อลูกค้า เขาอยากได้นะครับผมก็จะมีไว้รองรับ กล้วยสายพันธุ์ดี ไม่ว่าจะเป็นกล้วยมงคลนะครับปลูกสวยงามไม่ว่าจะเป็นกล้วยกินได้เนี่ยพวก ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นกล้วยกินได้ พวกมะละกอนะครับมะละกอก็พันธุ์มาจาก อินโดนะครับเป็นลูก ไว้กินสุกถ้ากินสุกจะเนื้อจะหวานมาก กำลังจะเป็นดอกนะครับผม โตมากแล้วนะครับหนุ่มเกษตรก็จะมาตอนเช้าจะมาดูแลรู้สึกว่าหญ้าขึ้นเยอะ เพราะว่าฝนมันติดต่อกันนะครับผมติดต่อกันมาเป็นจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับตกทั้งแทบ จะทุกวัน นะครับมีวันนี้ยังไม่ได้ตก อากาศมีแดดตีหน่อยนะครับหนุ่มเกษตรก็เลยมารดน้ำ ไอ้พวกเมล็ดกล้านะครับ หนุ่มเกษตรก็จะมา ปลูกมะละกอนะครับเบี้ยกล้าต้นเล็ก ปลูกทิ้งไว้อย่างนี้เลยเพราะว่าพื้นที่เราไม่มี พอต้นโตหน่อยหนุ่มเกษตรก็จะขุดนะครับขุดมาใส่กระถาง หาใส่กระถางไว้ อันนี้เพาะเมล็ดนะครับผมหนุ่มเกษตรเพาะเมล็ดไว้ เพาะใส่แผงดำถาดหลุมดำนะครับผม พอต้นมันได้สักประมาณสัก3 เซน 4-5 เซนประมาณเนี้ย ต้นประมาณนี้ เล็กๆประมาณนี้ก็จะมาปลูกลงดิน นะครับผสมดินก็นี่แหละ เอา มูลวัวเอาขี้วัวนะครับผม มาคลุกเคล้ากับดิน ทำให้ดินร่วนซุยก่อน นะครับ เพื่อที่จะทำให้รากเขาได้เดินได้ดีได้ไวจะได้โตไวเนาะ ก็จะทำประมาณนี้วันนี้หนุ่มเกษตรก็เอาน้ำมาลด นะครับในแปลง เนี่ยประมาณนี้ ดูแลแทบจะทุกอย่างนะครับผมในสวน อันนั้นก็จะเป็น ที่เดินชม นะครับ สวนเพื่อสุขภาพศูนย์รวมต้นไม้ที่หายากในเกาหลีใต้นะครับผมแต่ที่ไทยเราอาจจะมีเยอะนะครับผมแต่ที่เกาหลีใต้นะพูดง่ายๆก็คือหาดูได้ยากนะครับต้นไม้ เพราะว่าเมืองเขามันเมืองหนาวนะครับเมืองร้อนได้แค่ 6-7 เดือนนอกนั้นก็เป็นหนาวทั้งนั้นนะครับเนี่ยอีก ไม่เกิน3 เดือนหรือเท่าไหร่เนี่ย ก็จะ เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับผมพวกเครื่อง ทำความอุ่น ทำความปรับอุณหภูมินะครับเราต้องเช็ค ปิดเฮาให้หมดนะครับปิดไม่ให้อากาศหรือว่าไม่ให้ความเย็นมันแทรกซึมเข้าได้นะครับ ก็จะเช็ค พวกเครื่องปั่นทำความอุ่นนะครับผม เนี่ยกล้วยโตมากแล้วสูงประมาณ160-70 เซนติเมตรได้ ไม่รู้จะทำยังไงครับมันเยอะ ไม่รู้จะได้กินสุกหรือเปล่า เนี่ยก็ขยายพันธุ์ไม้ประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น โหดบกหรืออะไรเนี่ยไอ้ โบกพัดเนี่ย โบกพัดหรือว่าจะเป็นพวก โคโลคาเชีย พวกกล้วยพวก มะละกอนะครับผม หลากหลายอย่างหลากหลายชนิดเลย ชมนะครับผม บรรยากาศภายในสวน ใหญ่มาก เต็มหน้ากล้องเลยครับผม ใหญ่จริงๆนี่ปลูกลงดินนะครับ เลี้ยงง่ายๆดูแลง่ายๆเลย สวยมากเลย โน่น เพื่อนเห็นไหมโคโลคาเชีย ใหญ่มากนะครับผมสวยงามจริง โรสแมรี่ ก้ามกุ้งด่างก็มี หนุ่มเกษตรก็จะปลูกลงดินทั้งนั้นนะครับผม ปลูกลงดินพวกกาแฟพวกอะไรกาแฟด่างก็มี ไซใบสัก ถ้าลงดินนะครับยิ่งสวยมาก พาเดินมาชมทางนี้ เห็นไหมครับ สวย สวยจริงๆ เถ้าแก่เขาได้ซื้อปลานะครับซื้อปลามาปล่อยไว้เยอะเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าปลาชนิดไหนบ้างหนุ่มเกษตรก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น ชนิดคล้ายๆปลาดุกบ้านเรานะครับผม เยอะเหมือนกัน ชมนะครับความเป็นธรรมชาติของ ในสวน ต้นไม้ในสวน นำมาหาดูได้ยากนะครับผม สวนแบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วก็รวมพันไม้หลากหลายชนิดเนาะ ที่ไทยนะครับอาจจะมีที่ดูเยอะแยะนะครับแล้วก็ไม้ ก็ ชนิดที่หายากก็ที่ไทยเรามันเยอะนะครับผมแต่ว่าที่เกาหลีนั้นรู้สึกว่า แบบนี้นะครับหาดูได้ยากนะครับผมพวกเฟิร์นพวกอะไรเนี่ยเถ้าแก่ก็นำมาจากไทยเราทั้งนั้นนะครับเนี่ยเฟิร์นสบายเฟิร์นเขากวางเฟิร์นอะไร ทุกเฟิร์นนะครับนำมาจากไทยทั้งนั้น เพราะว่าที่เกาหลีดูยากนะครับหาดูได้ยากมาก เถ้าแก่ก็เลยทำศูนย์รวมนะครับไม้ที่หายากในเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็เอาไว้ให้สำหรับลูกค้านะครับผมที่มา เที่ยวซื้อหาต้นไม้แล้ว สามารถเข้ามานั่งพักนะครับ ต่อไปก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟนะครับไว้ให้ลูกค้าได้นั่ง ดื่มจิบกาแฟนะครับและนั่งดู ธรรมชาติภายในสวน นะครับจะมีซุ้ม นะครับที่นั่ง ทำไว้เยอะเหมือนกันก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวหนุ่มเกษตรก็จะเอาโต๊ะนะครับเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาให้ลูกค้าได้นั่งตามซุ้มตามจุด นะครับมีทั้งหมด 7-8 จุดด้วยกันเนาะ8จุดด้วยกัน เนี่ยสวยงามแล้วก็ยังมีเป็นคล้ายๆแบบอัศจรรย์ที่นั่งนะครับมีอยู่2ชั้น3ชั้น เนี่ย สามารถพาครอบครัวนะครับมาเที่ยวมาดู นะครับ สวนธรรมชาตินะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมนำมาอัปเดต ความสวยงามนะครับใน ช่วงเวลาเช้าๆเนาะหนุ่มเกษตรมารดน้ำต้นไม้นะครับ พวกกล้วยพวกมะละกอ เนี่ยทิ้งพิเศษ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวหน่อยหนุ่มเกษตรก็จะตัด ไปปักชำตัดไปขยายไว้ก่อนนะครับ เพราะมันเยอะ ยังไม่ออกไปไหนเลยนะครับนอกจากทางเกาหลีนะครับสั่งไปรษณีย์กันเอง จะมีเปล นะครับเปลไว้รองรับลูกค้าได้นอนเล่น ด้านนี้ก็จะเป็นพัดลม เนี่ย เนี่ยพัดลม เราสามารถนอนได้สองทางเลยสองฝั่งเลยนะครับ นี่ก้ามปูหลุด ถ้าเราขยายไว้แบบนี้นะครับปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวเขาลามไปเองนะครับเขาขยายพันธุ์ ได้ไวมากก้ามปูหลุด สวยงามกลมกลืน เปิดน้ำระบายน้ำนะครับให้น้ำได้ฟอกอากาศเอง นะครับบำบัดของเขาเอง รู้สึกว่าโคโลคาเชียใหญ่มากเลยนะครับผมสวยจริง หนอนนะครับหนอนก็เยอะมาก ดูพริกเรา เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะมาตัด ปลูกไว้ในดินลงดินนะครับผม เฟิร์นใหญ่มาก สวยไหมครับ เราเปิดน้ำนะครับให้น้ำมันหมุนเวียนอยู่แบบนี้ครับ เนี่ย ให้น้ำมันถ่ายเทอากาศของมันเอง น้ำจะได้ไม่ต้อง เน่าเสียนะครับผม เพราะว่าพวกไอ อะไรนะ จอกแหนอะไรบ้านไทยสายเขาเรียกว่าจอกแหนอะไรนะครับผมพวกจอกพวกอะไรมันเยอะ สวยงามจริง ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ยาวไปแล้วนะครับผมยาวมากบางกลัวพี่ๆเพื่อนจะเบื่อเนาะ แล้วลุงเกษตรก็จะเอา เสน่ห์จันทร์ไปแยกไว้ก่อน ที่ไทยก็ราคาแพงเหมือนกันเนาะเนี่ยต้นนี้ สวยมากนะครับผมเสน่ห์จันทร์ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ